สวัสดีครับ วันนี้พบกันตอนเช้านะครับ วันอังคาร นะครับ กับช่อง ThaiSmart Energy ระบบจัดเก็บพลังงานไฮบริดอัจฉริยะนะครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องของการ ทำงานในระบบ Zero Export นะครับ หรือระบบป้องกันไฟฟ้าไหลย้อนนะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าเรื่องของการ setting ระบบ การตั้งค่าทำงานนะครับ สังเกตว่า ตัวระบบป้องกัน ไฟไหลย้อน ก็จะ มีการเปิดใช้งาน แล้วก็ระบบทำงานมีปุ่มสีเขียวแสดงสถานะระบบทำงานนะครับ และมีการตั้งค่า ในการ set point ในการจ่ายไฟฟ้าอยู่ที่ 300 วัตต์นะครับ มีค่า adjust ในการปรับเปลี่ยนอยู่ 150 วัตต์นะครับ นี่คือการตั้งค่า เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วครับ เราไปดูหน้า หลักของระบบนะครับ ว่าการทำงานระบบเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเข้ามาดูหน้ารูปแบบการทำงานการไหลของไฟฟ้าในระบบนะครับ สังเกตว่าจะมี โซลาร์เซลล์ อยู่ประมาณ 100 วัตต์นะครับ 65-100 วัตต์ แล้วก็มีโหลดอยู่ประมาณ 300 วัตต์นะครับ แล้วก็มี ไฟฟ้าใช้อยู่ประมาณ 188 วัตต์ ครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่จ่าย กระแสอยู่ประมาณ 43 วัตต์นะครับ นี่คือการ จ่ายพลังงานจากโซล่าคู่กับแบต ร่วมกับไฟฟ้าในการทำ zero พลังงานนะครับ การไฟฟ้าเนื่องจากเราตั้งระบบไว้ที่ 100 ถึง 300 วัตต์ในการ save ค่าไฟฟ้าไว้ ฉะนั้นไฟฟ้าก็มีการไหลอยู่ประมาณ 100 ถึง 200 วัตต์นะครับ แต่ไม่เกิน 300 วัตต์ทำให้เราใช้ไฟฟ้าได้ มีไฟฟ้าไหลเข้ามาในระบบเพียงแค่ 300 วัตต์ ที่เหลือใช้ไฟจากโซล่าและแบตเตอรี่จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับโหลดทำให้เราประหยัดค่าไฟ นี่ก็คือระบบ Zero Energy หรือระบบ การใช้ไฟฟ้าที่น้อยที่สุดครับ นี่คือรายละเอียดของระบบ ครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้า ช่อง ThaiSmart Energy จะเอาข้อมูลเรื่องของระบบกักเก็บพลังงานไฮบริดอัจฉริยะในโหมดอะไรมานำเสนอ ครับ ขอบคุณนะครับ